สวัสดีท่านผู้ชม channel Thai Train SRT ทุกท่านด้วยนะครับ เย็นนี้เป็นเย็นวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 นะครับ เรามาอยู่กันที่สถานีสุราษฎร์ธานีกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเย็นแล้วนะครับ เวลาประมาณ 18:35 นาทีครับ วันนี้นะครับเป็นบรรยากาศยามเย็นที่สถานีสุราษฎร์ธานีครับท้องฟ้าสวยงามมากครับวันนี้ ก็ฝั่งนี้นี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเล็กน้อยฮะ นี่นะครับ ก็เป็น ด้านหน้าตัวสถานีนะครับ เดี๋ยวเข้ากันไปบริเวณสถานีกันนะครับ ในบริเวณของสถานีสุราษฎร์ธานีฮะ ไปเลยฮะ ครับมาในบริเวณชานชาลานะครับ อีกประมาณเกือบ20 นาทีครับขบวน 86 จะเข้านะครับ นี่ก็เป็น วันเสาร์นะครับ ช่วงเย็น ขบวน 168 วันนี้มาดีครับก็ออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเข้าแถวเขตจังหวัดชุมพรแล้วซะด้วยนะ นี่ครับ เราข้ามไปทางชานชาลาทางที่ 2 กันนะฮะ เนี่ยชานชาลาทางที่ 2 ก็ มีรถจอดอยู่นะครับ อัลสตอม 43 ขออภัยครับอัลสตอม 4136 นะครับ เครื่องยนต์ MTU นะครับคาดสีขาวน้ำเงินแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคาดเป็นสีขาวแดงจะเป็นเครื่องแคทเทเวล่านะครับเป็นเครื่องแคท ถ้าคาดสีขาวนี่คือเครื่องเดิมพลาสติกนะ นี่คือคาดสี ขาวน้ำเงินคือจะเป็นเครื่อง MTU นั่นเองครับ แบบอัลสตอม 4136 นะครับ โดยจะเป็นหัวจักรของขบวน รถท้องถิ่นขบวนที่ 447 ต้นทางจากสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีสุไหงโกลกนะครับที่จะออกจากสถานีสุราษฎร์ธานี ในช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้นนะครับ 6:20 นาที หลังจากที่ทำขบวนนะครับมาจาก ขบวน 448 นะครับ ที่มาถึงที่นี่ราวๆช่วง เกือบๆ 6 โมงเย็นนะครับ ก็มาถึงเสร็จก็ทำการกลับทิศทางรถจักรนะครับเป็นขบวน 447 นั่นเองนะครับ ก็เป็นทางฝั่งในย่านสถานีนะครับ ท้องฟ้านะครับโอ้สวยงามมากครับวันนี้ แล้วมันที่เห็นตรงนั้นนะครับจะเป็นรถจักร GEK 4005 นะครับ จากที่นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อปี 2507 นะครับ อันนี้ก็เป็นหลักกิโลเมตรนะครับ ก็จะเขียนเป็นหลักกิโลเมตรที่ 635 นะครับ 635 ในที่นี้ก็คือหลักกิโลเมตรครับของเส้นทางไฟสายใต้ซึ่ง จำนวน 635 นี้นะครับไม่ได้วัดมาจากสถานีกรุงเทพหรือว่าสถานีรถไฟหัวลำโพงที่เรา คุ้นเคยกันนะครับ 635 นี้วัดมาจากต้นทางเดิมของเส้นทางรถไฟสายใต้นั่นก็คือสถานีรถไฟบางกอกน้อยนะครับ ซึ่งก็อยู่ในฝั่งธนนะครับไม่ได้อยู่ฝั่งพระนคร แต่ต่อมาก็มีการเปลี่ยนต้นทางของรถไฟสายใต้นะครับ ซึ่งได้มีการ สร้าง สะพานพระราม 6 นะครับทำให้มีการเชื่อม เส้นทางรถไฟสายใต้นะครับขึ้นกับสายเหนือและสายอีสานกันนะครับ โดยเหตุนี้ก็มีการ ไปเปลี่ยนต้นทางนะครับเป็นสถานีกรุงเทพซึ่งหากว่าต้องการว่าจากสถานีกรุงเทพนะครับต้องบวกไปประมาณ 16 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งนั่นคือสถานีสุราษฎร์ธานีที่วัดจากสถานีบางกอกน้อยจะอยู่หลักกิโลเมตรที่ 635 แต่ถ้าบวกไปอีก 16 กิโลเมตรก็จะเป็น 651 ก็จะเป็น หลักกิโลเมตรจากสถานี กรุงเทพนะครับ นี่เราก็มาบริเวณสะพานลอยกันนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับเรามาเดิน ชิลๆกันครับแบบนี้ นี่นะครับก็จะเห็นเป็นย่านสถานีสุราษฎร์ธานีเลยทีเดียวครับ แล้วเป็น GK 4005 ที่กล่าวถึงไปเมื่อสักครู่ ก็จะเป็นหอสัญญาณสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ ตรงนู้นนะครับที่เห็นตรงนั้นจะเป็น น้ำครับซึ่งจะเป็นน้ำของแม่น้ำตาปีครับ ก็เป็น ในส่วนของสะพานลอยข้ามย่านนะครับ ถ้าไปทางฝั่งด้านนู้นนะครับจะเป็นคิวรถตู้คิวรถเมล์อะไรต่างๆนะครับเข้าสู่อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ แต่ถ้าว่าท่านผู้ชมนะครับเดินมาทางฝั่งด้านนี้ ก็จะเป็นตลาดนะครับ เป็นตลาดท่าข้ามที่ติดกับริมแม่น้ำตาปีนั่นเอง บรรยากาศยามเย็นดีมากครับ แสงสวยมากนะครับ <laughs> แล้วก็มีเมฆฝนนะครับไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่านะ ก็เป็น ชานชาลาทางที่1และ2ครับโดยทางที่1ก็ยังไม่มีรถมาจอดนะครับ แต่ถ้าว่าในทางที่2ก็จะเป็นริ้วขบวน447นะครับ เราส่องหลังคารถไฟเลยทีเดียวนะ <laughs> นี่ครับ หลังคารถไฟนะฮะ ซึ่งอันนั้นเป็นทางด้านทิศใต้นะครับ เห็นเขาที่อยู่ไกลๆตรงนั้นไหมครับ ตรงนั้นก็จะเป็น เขาหัวควายนะครับ ซึ่งก็จะตั้งใกล้ๆกับสถานีเขาหัวควายเลยทีเดียว เอาละครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้แอดมินพาท่านผู้ชมท่านมาที่สถานีสุราษฎร์ธานีกันในช่วงเย็นนะครับ เดี๋ยวก็ไปรอรับชมกันนะครับว่า ขบวนที่จะทำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีคือขบวนรถด่วนที่ 86 ในวันนี้นั้นริ้วจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวไปรอรับชมกันในคลิปนี้กันต่อไปนะครับ ไปรับชมกันตอนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีกันครับ เข้ามาแล้วนะรถด่วน 86 เข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีชานชาลาทางที่ 1 นะ ใช้เป็น GA 4532ครับขบวนครับ โอ้มีเคาะระฆังด้วยนะครับ ดูรถนอนนะครับ เป็นรถนอนรุ่นเก่าทั้งหมดเลยนะครับรถด่วน 86 เที่ยวนี้
ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานีที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานีถามผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีสุราษฎร์ธานีขอให้ท่านได้ลงจากขบวนรถโดยไม่ลืมสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาและถูกต้องในรถด้วยค่ะ
ผู้โดยสารเยอะมากนะครับ
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถด่วนที่ 86 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีนครศรีธรรมราชไปทางสถานีกรุงเทพ ตามกำหนดเวลาออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีเวลา 18:52 น.ท่านผู้โดยสารที่จะโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านที่สถานที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ At the time, please remember to station, this is Surat Thani Station. The train stop at platform number 1 in the express train number 86 from Nakhon Si Thammarat to Bangkok. Departure from Surat Thani at 6:52 p.m. The train is at the train is scheduled to platform number 1. ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถด่วนที่ 86 รับส่งผู้โดยสารจากสถ นครศรีธรรมราชตอนเวลาสถานีกรุงเทพต่อเสด็จเวลาออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีเวลา 18:52 น.ท่านผู้โดยสารที่ถือตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นสถานที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ Attention please the train for by platform number 1. This express train number 86 from นครศรีธรรมราช to Bangkok Departure for Surat Thani at 6:52 p.m. Passenger notified this train please carry on the train at platform number 1.
ครับรถด่วนที่ 86 ในเที่ยวค่ำคืนนี้นะครับ ใช้เป็นรถนอนปรับอากาศชั้นที่ 2 รุ่นรถรุ่นเก่าทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่มีการพ่วงเป็นรถนอนแดวูรุ่นใหม่รุ่นอ้วนเลยนะครับ ก็พ่วงเป็นรถรุ่นผอมทั้งหมดเลยนะครับจำนวน 3 คัน นะครับ ก็ถือว่าเป็นภาพที่หายากนะครับที่รถด่วน 86 มีการพ่วงเป็นรถนอนรุ่นเก่ายกเซต เลยนะครับสำหรับรถนอนปรับอากาศชั้นที่ 2 ซึ่งตามปกติแล้วรถด่วน 86 ต้องพ่วงเป็นรถนอนแดวู รุ่นใหม่นะครับที่มีลักษณะอ้วน ซึ่งจะมีค่าธรรมเนียมแพงกว่ารถรุ่นเก่าอยู่ 40 บาทนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมคงจะสงสัยกันนะครับว่า เอ๊ะพวกรถเก่าแบบนี้แล้วจองตั๋วรถนอนแดวูที่แพงกว่า 40 บาทจะทำไง นะครับในกรณีนี้ก็มีการคืนค่าธรรมเนียมส่วนต่างนะครับ ให้ 40 บาทแก่ผู้โดยสารที่ ได้รับการโดยสารเป็นรถนอนรุ่นเก่านะครับ นี่นะครับก็จอดอยู่ที่สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับสำหรับรถด่วนที่ 86 จะเป็นรถนอนชั้นที่ 1 นะครับ เดี๋ยวเดินไปด้านหน้าแล้วจักกันนะ ก็น่าจะใกล้ได้เวลาปล่อยนะ นี่เป็นรถสัมภาระนะครับ4532 นะครับ ก็เป็นรถจักรที่มีหูนะครับมิกกี้เมาส์ <laughs> ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปล่องเครื่องปรับอากาศนะครับ ทางนี้ก็จะมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศนั่นเองนะครับผม ตอนนี้เป็นระฆังที่ส่งเสียงดังเมื่อสักครู่หนึ่งนะฮะ ที่ตอนเข้า ครับ4532ครับ ได้เวลาปล่อยออกครับ
ค่ะผู้โดยสารโปรดค่ะขณะนี้ได้เปิดเวลาปล่อยขบวนรถด่วนที่ 86
ขณะนี้เวลา 19 นาฬิกา ได้เวลาปล่อยขบวนรถด่วนขบวนที่ 86 ต้นทางจากสถานีนครศรีธรรมราชปลายทางสถานีกรุงเทพ จอดเทียบในชานชาลาทางที่ 1 ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วครับ โดยใน 86 เที่ยวนี้ใช้เป็นรถนอนปรับอากาศชั้นที่ 2 รุ่นเก่าทั้งขบวนเลยนะครับ และที่สำคัญใช้เป็นรถจาก GA 4532 ที่มีการ ติดตั้งนะครับเครื่องปรับอากาศอีกด้วย ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีครับ เนี่ยครับรถนอนปรับอากาศชั้นที่ 2 รุ่นเก่าครับ คำสุดท้ายคำสุดท้าย โอ้โหไปแล้วครับรถด่วน 86 รถด่วนขบวนที่ 86 นครศรีธรรมราชกรุงเทพ ทำขบวนออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาทางที่ 1 ไปแล้วครับ โดย 86 ในเที่ยวค่ำคืนนี้นะครับใช้เป็นรถนอนปรับอากาศชั้นที่ 2 รุ่นเก่าทั้งนั้นเลยนะครับก็เป็นภาพที่หายากเพราะปกติแล้วใช้เป็นรถนอนแนวรุ่นอ้วนนะครับ ก็แปลกตาดีครับ386ในเที่ยววันนี้ครับ หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงชอบใจคลิปนี้กันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอปเป็นใจลงอีกนะครับสำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ